บักกุ๊ดเต๋ร้านนี้ทุกคนเคยมากินกันป้ะ คือเป็นร้านที่อยู่คู่พิษณุโลกบ้านเรามาแบบนานมากๆ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยกินหรือยังไม่เคยรู้จักอะเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ฟังอีกหนึ่งร้านที่แบบอยากจะแนะนำเขาจะชื่อว่าปุ๊ปุงปังบักกุเต
เป็น
โดยพิกัดร้านก็ง่ายๆเลยจ้าอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสาธิตมนแบบนี้เลย
เมนูก็มีให้เลือกเยอะหลากหลายเลยจ้ะราคาก็ดีมาเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเห็ดอร่อยมากแบบชอบอะคือเขาจะรวมเห็ดหลากหลายชนิดเอาไว้ในชามเดียวน้ำซุปคือหอมเข้มข้นเลยป๊อปกินคือไม่ได้ปรุงเลยนะ
ขอ คือ ตัว ที่
ถ้าใครชอบเห็ดอะแนะนำแนะนำ
แล้วนี่เลยจ้าทีเด็ดบักกุเต๋ อันนี้มีสมุนไพรอยู่ในเนี้ยถึง 22 ตัว ซดน้ำก่อน ใครจมูกตันอะไรแบบเนี้ย คล่องคออะ
รสชาติเข้มข้นเลยทุกคนจะมีกลิ่นหอมของสมุนไพรอันนี้ก็แนะนำจะเป็นเซตขาหมูจานเบิ่มๆแบบนี้มาในราคา
แล้ว
380 ก็จะมีหมั่นโถมาให้เราแบบนี้ด้วยแป้งนุ่มๆวิธีกินก็เอาหมั่นโถมาจุ่มกินแบบนี้เลยทุกคนคือมันฟินมากขาหมูเขาก็ทำออกมาเปื่อยเลยต้องออกแรงในการกินกินง่ายมากโดยเฉพาะส่วนหนังนี่แหละฟินสุดๆร้านเขายังมีเมนูข้าวด้วยนะจ๊ะไม่ได้มีแค่เมนูก๋วยเตี๋ยวชามนี้จะเป็นข้าวหน้าเนื้อตุ๋นตุ๋นมาหอมๆเลยกินคู่กับน้ำจิ้มที่ให้มาก็คือเข้ากันส่วนอันนี้ก็รสจ้ะเป็นเมนูที่แบบใครไปที่ร้านนะสั่งเยอะมากเมนูลวกจมลวกจิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งมากินได้น้ำมะพร้าวสดๆเสิร์ฟมาเป็นลูกแบบนี้ก็มีเด้อที่สำคัญที่ร้านเขามีติ่มซำด้วยนะ
เขา วิ ตัว ไม่ ที่ ชา เนื้อ มี เมนู ใน มี
สั่งมากินได้จ้ามาเลยใครยังไม่เคยมาลองร้านบรรยากาศดีร่มรื่นมากสำคัญมีห้องแอร์ด้วยเด้อใครที่ยังไม่เคยมาลองอ่ะแนะนำเลย
มา ที่ สำหรับ